สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องกอบกานต์ Channel พากินพาเที่ยวพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมากินมะม่วงเปรี้ยว มะม่วงเปรี้ยวกับน้ำพริกกะปิพี่น้อง นี่เห็นไหมพี่น้อง น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง ซื้อมาอันโลหนึ่งมะม่วงเนาะ โลละ 20 บาทพี่น้อง ก็มีน้ำพริก ซื้อน้ำพริกมาพร้อมพี่น้อง น้ำพริกกะปิพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง เปรี้ยวๆ นี่ พริกกะปิ น้ำพริกกะปินี่ก็ 20 บาทพี่น้อง หวานๆ พี่น้อง น้ำพริกเพิ่นใส่น้ำตาลเนาะ พริกกะปิ มา มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันมื้อนี้ ม่วงเปรี้ยวพี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้อง หวานๆ อยู่ คล้ายๆ แจ่วหวานนะพี่น้อง แต่เป็นกะปิ พริกกะปิหวานๆ เนาะ มะม่วงเปรี้ยวพี่น้อง มะม่วงเปรี้ยวกับน้ำพริกกะปิพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง มา มาพี่น้อง กินกันพี่น้อง แซ่บๆ นะ กินส้มพี่น้อง ยามเที่ยง เปรี้ยวจักหน่อยเนาะ บ่ค่อยเปรี้ยวปานใด เปรี้ยวจักหน่อยม่วง มีน้ำพริก มีนั่นปลาร้าเนาะพี่น้อง ที่แซ่บๆ มีปลาร้าพี่น้อง มีแต่น้ำพริกกะปิเนาะ ปลาร้าอยู่พี้มันบ่มีตอนพี่น้อง มันก็เลยบ่ปานใดเนาะ มันคือปลาร้าบ้านเฮาเด้พี่น้อง มันมีตอนนำเนาะ มีแต่ปลาร้า ปลาร้าต้มเนาะพี่น้อง กินปลาร้าบ้านเฮากับมะม่วงนี่ โอ้ คักปานหยังพี่น้อง ก้อยแจ่วปลาร้าเผ็ดๆ เนาะ กินกับมะม่วงกระสอบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ที่แซ่บเนาะ มะม่วงกระสอบ้านเฮาหมากหรือว่ายามนี้ น่าสิกำลังดอกเนาะพี่น้อง ยามนี้เนาะ มะม่วงกระสอบ้านเฮานะ ส้มๆ จักหน่อย ม่วงกะซอเด้พี่น้อง ก้อยแจ่วปลาแดกแซ่บๆ เนาะ ก้อยแจ่วปลาร้า ปลาร้านะ ปลาแดกเนาะ ลาวเพิ่นเอิ้นปลาแดกเนาะ มาพี่น้อง ตัวนี้สับข้างในพี่น้อง มาพี่น้อง แซ่บๆ เลยพี่น้อง <coughs> พริกกะปิแซ่บๆ กะปิก็แซ่บอยู่พี่น้อง จะออกหวานๆ ไปจักหน่อยเนาะ โอ้ เปรี้ยวได้ใจเลยพี่น้อง หายง่วงเลยพี่น้อง กำลังง่วงนอนพอดี กินส้มดีกว่าว่าซั่น สิแก้ง่วงเลยจักหน่อยพี่น้อง บ้านเฮาเนี่ยก้อยแจ่วน้ำผักชีทอนเนาะพี่น้องเนาะ น้ำผักชีทอนคือเพิ่นเอามาตำเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดอันกินกับส้มมะม่วง โอ้ คักเลยพี่น้อง สมัยก่อนเนาะ แต่ช่วงนี้บ่ค่อยจะมีนะพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น คนเก่าคนดั้งคนเดิมเพิ่นบ่ค่อยได้เฮ็ดหยัง บ่มีหยังซุนี้เนาะ คนใหม่เพิ่นบ่ค่อยรู้จักเนาะ เพิ่นบ่ค่อยได้เฮ็ดให้เนาะ เปรี้ยวพี่น้อง แจ่วกะปิมันก็บ่คักปานใดพี่น้อง ก็พอกินอยู่ แต่ว่ามันบ่แซ่บปานใดเนาะ อยากหวานๆ พี่น้อง ใส่น้ำตาลหลายโพดเนาะ เปรี้ยว โอเคเนาะพี่น้อง จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นำเด้อพี่น้อง สบายดี